กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกผู้ทุกคน
สิพาพี่น้องเข้ามาพลิกปุ๋ยพี่น้อง พลิกปุ๋ย ปุ๋ยนี่เฮ็ดกับต้นอ้อย เอาต้นอ้อยพี่น้อง ฟันฟันสับลงไป แล้วก็ใส่ขี้งัวลงไป ใส่อั่นแกบขี้ไก่ลงไปพี่น้อง อั่นถ้าเกิดว่าไปซื้อเนาะ เป็นเกษตรกรเอาแต่ซื้อแต่ซื้อมันบ่ไหวพี่น้องก็ต้องเฮ็ดเองเนาะ การเฮ็ดเองเนี่ยมันต้องใช้เวลาแหน่ แต่เราก็คุ้มในการที่เราลงทุนนะพี่น้อง เพราะว่าลงทุนไปร้อยกว่าบาทพี่น้อง ร้อยกว่าบาทก็คือซื้อขี้งัวเนาะ เพราะว่า อ่า อันสิ่งที่เราบ่มีก็ต้องซื้อเนาะพี่น้อง ขี้งัวกับแกบขี้ไก่เนาะพี่น้อง เอามาผสมใส่ลงไปในในกองนี่หมักมาได้หกเดือน หกเดือนหลังจากหกเดือนมื้อนี้ครบกำหนดการที่จะได้รื้อขึ้นมาพี่น้อง รื้อขึ้นมาแล้วก็สิเอาจุลินทรีย์ อันราดน้ำจุลินทรีย์เฮ็ดไว้อันจาก อ่าเศษอาหารนะพี่น้อง เป็นน้ำจุลินทรีย์เพื่อจะให้มันย่อย มื้อนี้ก็สิมาลงมือจัดการเอาขั้นตอนนี้มาให้พี่น้องเบิ่งว่าการเฮ็ดปุ๋ยใช้เองเป็นจั่งใดได้ผลบ่พี่น้อง หกเดือนผ่านมาเป็นจั่งใดพี่น้อง มาลงมือรื้อก่อนพี่น้อง รื้อเปิดออกมาให้พี่ให้น้องเห็นพร้อมกันนี่ล่ะพี่น้อง สีสันของการเฮ็ดปุ๋ยหรือว่าดินปลูกต้นไม้พี่น้อง ดินปลูกต้นไม้ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดเอง เราสิไปปลูกเลย มันจะบ่มีธาตุอาหาร ไม้เราก็จะบ่ใหญ่พี่น้อง อ่า อย่างเช่นปลูกพวกผักที่ อั่น ระยะสั้นเนาะ อย่างพริก อย่างมะเขือ อย่าง อั่น ผักชีต้นหอมหยังจั่งซี้พี่น้อง ถ้าเราจะปลูกเลยบ่มีดินที่มีแร่ธาตุน่ะ มันจะบ่เกิดพี่น้อง คุณแม่ลูกสี่สังเกตเห็นจากการปลูก เพราะฉะนั้นก็เลยได้ลงมือเฮ็ดปุ๋ย ปุ๋ยนี่จากต้นอ้อยที่เมื่อก่อนดินในตรงนี้มันเป็นดินปลูกอ้อยพี่น้อง ดินในนี่มันจะเป็นหินลูกรังเนาะ แล้วก็เลยเอาอ้อยมาปลูกใส่ พออ้อยมันใหญ่พี่น้อง อ้อยมันใหญ่มันก็กลายเป็น อ่า ฟื้นขึ้นมาจากหินลูกรังกลายเป็นใบอ้อยไปทับถม เกิดเป็นดินขึ้นมา สามารถที่จะปลูกพริกปลูกหยังได้อีกพี่น้อง แล้วก็มันเหลือจากต้นอ้อยน่ะพี่น้องก็เลยได้นำมาสับสับกองไว้ แล้วก็เอา อ่า ขี้แกบ อั่น ปุ๋ยมูลขี้ไก่เนาะพี่น้อง แล้วก็ขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ มูลนี่ขี้งัวจั่งซี้นะพี่น้อง เอามาหมัก แล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์จากเศษอาหารหด หดไว้ แล้วก็เอาผ้าคลุมไว้อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ ใช้เวลาในการ อั่น เฮ็ดอยู่ในนี้ อั่น หกเดือนพี่น้อง หกเดือนก็ได้กองบักใหญ่เติบพี่น้อง สามารถที่จะนำเอาไปปลูกต้นไม้ดอกไม้ ปลูกแตง ปลูกพริก ปลูกหยังได้เบิดแล้วพี่น้อง นี่มันเป็นแล้วพี่น้อง เป็นปุ๋ยแล้วพี่น้องนี่ ข้างล่างรื้อขึ้นมามันก็เป็น อั่น ดิน ล้วนซุยแล้วพี่น้อง ล้วนซุยกะว่าอีกสักสองสามเดือนเอามาตากแดดบัดนี้ฆ่าเชื้อพี่น้อง สิโกยโกยเอามาตากแดดพี่น้อง อ่า ฆ่าเชื้อไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังพอมีแดดพอมีฝนน่ะนะพี่น้อง ให้มันออกมาจากการที่เอาผ้ายางครอบไว้นะ เอามันออกมาถูกแดดจักหน่อยก็สิค่อยค่อยขุด อันนี้เป็นการพลิกปุ๋ยเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่าพลิกปุ๋ย พลิกดินให้มันขึ้น ให้จากข้างล่างขึ้นมาถูกแดดจั่งซี้นะพี่น้อง นี่ก็คือเหตุผลในการเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดดินไว้ท่าปลูกพี่น้อง อ่า ง่ายง่ายก็บ่ได้ยากหยัง แต่ว่ามันก็เป็นงานหนักเนาะพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเข้ามาได้ช่วยคุณแม่ลูกสี่ก็ขอบคุณหลายหลายเนาะพี่น้อง มายามใดก็เฮ็ดยามนั้น เมื่อยเมื่อยเมื่อยก็ต้องทนเนาะพี่น้อง เราเป็นเกษตรกรพี่น้อง แล้วคุณแม่ลูกสี่ก็ขุดขึ้นมา มันยุ่ยไปเบิดแล้วพี่น้อง แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นอันแบบ อ่า เราใช้มือสับกับมีดนะพี่น้อง ก็มันก็เป็นท่อนบักใหญ่ใหญ่ยาวยาวจั่งซี้นะพี่น้อง อ่า คิดว่ามันจะบ่ยุ่ย ตอนนี้มันยุ่ย อั่น สลายไปเบิดแล้วพี่น้อง ยังก็บ่เท่าใดพี่น้อง ยังบ่เท่าใด เดี๋ยวสิเอาจุลินทรีย์รด พอจุลินทรีย์รด จุลินทรีย์นี่ก็จะไปทำให้น้ำหมักที่เราหมักเนี่ย เอาไปทำให้มันเป็นการย่อยการเปื่อยของต้นอ้อยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะเป็นดินเนาะพี่น้อง แต่ต้องใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง แต่ถามว่าปลูกได้บ่ ตอนนี้ก็ปลูกได้เลยนะ ปลูกได้พี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มปลูกได้แล้วนะพี่น้อง หรือว่าเอาไปใส่โคนต้นไม้ได้แล้วเนาะ แต่ว่าคุณแม่ลูกสี่ยังบ่ทันได้ปลูก เพราะว่าจะต้องใช้เวลาอีกจักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนก็เพิ่งเริ่มตก ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาที่จะมาปลูก หรือว่าท่าสักระยะหนึ่งให้มันฝนตกหนักกว่านี้อีกสักรอบสองรอบก็สิได้ลงมือปลูกค่ะพี่น้องคะ ปลูกต่อไปก็สิปลูกมะเขือพี่น้องคะ ก็มีแผนไว้ล่ะ ก็สิปลูกหมากถั่ว ปลูกโหระพา ปลูก อั่น ใบแมงลัก ปลูกกะเพราของที่เราเก็บกินคุมื้อนะพี่น้อง ก็สิปลูกตะไคร้ อั่น จำพวกนี้ล่ะพี่น้องคะ ก็พี่น้องมาสวนคุณแม่ลูกสี่แต่ละมื้อแต่ละวันก็มาช่วยเฮ็ดงานเนาะ ก็สิมาโดนเติบแล้ว ก็สิพอเมื่อยแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ได้มาช่วยงาน ก็คุณแม่ลูกสี่หรือว่า อั่น น้องจอยพี่จอยของเพื่อนเพื่อนก็ขอขอบคุณหลายหลายเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเอาพอเพียงแค่นี้ ไว้พ้อกันคลิปข้างหน้า คลิปต่อต่อไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย